สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง วิชากาจับหลัก เป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับมโนรามาอย่างช้านาน นายโรงมโนราต้องเรียนวิชาอาคมคาถามากมายหลายแขนง หนึ่งในนั้นก็คือวิชากาจับหลัก ซึ่งตาพานบุญก่อนจะออกโรงหรือใส่หน้าพานทุกครั้ง ต้องเป่าวิชากาจับหลัก เพื่อให้ผู้ชมต้องตาต้องใจกับลีลาของการออกพรานหรือการออกมโนราทุกครั้ง ต้องเป่ามนไปเพื่อติดตาติดใจผู้ชม ซึ่งต่างมโนราก็ต่างคาถาออกไป สิทธิการิยะตามอาจารย์กล่าวไว้ว่า วิชากาจับหลักเป็นสุดยอดวิชาเมตตา เป็นเอกเรื่องเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ มหาละลวย มหาโชค มหาโภคสมบัติ เหลือคณานับ จึงถูกเรียกว่ามหาทั้งห้า กาจับหลัก ทั้งเสกแป้ง เสกน้ำมัน ลงเลข ลงสีผึ้ง ใช้ได้ 108 ประการ สมัยก่อนนักเลงเจ้าชู้ ศิลปินพื้นบ้าน เช่นลิเกป่า มโนราจะนิยมใช้ดินสอ จานอักขระวิเศษกาจับหลักนี้ ลงที่ฟันเขี้ยวของตนเมื่อยามออกแสดงแล้วยิ้มไปทางใด พลันให้บังเกิดเป็นที่รักที่พึงใจต่อที่พวกเรายิ้มให้ หากแม้นเขาแข็งใจไม่รักเราตอบ เขาก็ทนอยู่มิได้ อุปมาเหมือนนกกาที่บินไปจับหลัก เสมือนมนที่ลอยล่องออกไปจับคล้องดวงใจ โบราณท่านว่าคนที่ลงกาจับหลักที่ฟันนั้น ขนาดยิ้มใส่กอไผ่ กอไผ่ก็ยังแตกได้ หากยิ้มใส่คนทั้งหลาย หรือคนที่เราปรารถนาให้เสมือนศรรักที่ไปปักดวงใจ หากมิเห็นหน้าเราจะโหยให้ โหยหา ปานจะขาดใจตาย แม้นไปเจรจาปราศัย ติดต่อการงานสิ่งใดก็ย่อมสำเร็จได้โดยง่าย แทบมิต้องต่อรองใดๆให้วุ่นวาย จะเจรจา ขอบ้าน ขอเมือง ขอของสำคัญต่อบ้านเมืองก็ย่อมได้ เพราะเป็นวิชามหาเสน่ห์ชั้นสูง ในสมัยโบราณ เขาจึงตีค่าวิชากาจับหลักนี้ไว้ว่า มีค่าควรเมือง เชื่อกันว่า แม้นได้นำมนต์กาจับหลักนี้มาสร้างเป็นวัตถุมงคล ด้วยอานุภาพมนต์และยันกาจับหลักนี้ จะดลบันดาลจิตใจให้ผู้ที่ได้พบปะพูดคุย เกิดความเสน่หารักใคร่ อาลัยอาวรณ์ ไม่อยากอยู่ห่างเลย แม้แต่เพียงทิวาราตรีเดียว ดังโบราณว่าผู้ใดถือวิชากาจับหลัก หรือมีของที่ลงวิชากาจับหลักอยู่กับตัว ปรารถนาใช้ทางเสน่ห์ สามารถใช้ได้สารพัด ตามแต่จะนึก ตามแต่จะคิดได้แล ซึ่งวิชากาจับหลัก เป็นวิชาโบราณที่หายากผู้ใดจะทำได้ อีกทั้งการสร้างก็ไม่ใช่ง่ายๆ วิชากาจับหลัก หรือพญากาจับหลัก ถือว่าเป็นสุดยอดเรื่องมหาเสน่ห์เมตตาวิชาชั้นสูง เด่นเรื่องทำมาหากิน กาจับหลัก ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าจับให้มั่น ทำให้อยู่ เน้นทางด้านมัดจิตมัดใจให้คนรักใคร่เมตตา จะเป็นเรื่องความรักคู่ครองก็ใช้ได้ดี จะเป็นเรื่องเจรจาธุรกิจการค้า ก็ทำให้การค้า ลูกค้า หรือคนที่เจรจาด้วยมีความแน่นอนในการเจรจาตกลงธุรกิจ หรือจะนำไปเจิมไว้บนป้ายร้านค้าก็ใช้ได้ครับ กาจับหลัก ถือว่าเป็นที่สุดของมนต์มหาเสน่ห์ชั้นสูง เมตตามหานิยมที่ชาวใต้ใช้กันมาตั้งแต่โบราณ และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ